คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Data Pack WASD Camp Pickaxe นะครับ Data Pack นี้ครับก็ได้เพิ่ม Pickaxe ใหม่เข้ามานะครับก็ความสามารถก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนวิธีการ craft นะครับก็กด ESC นะครับ แล้วกดความก้าวหน้านะครับแล้วมาตรงนี้ครับ นี่ตาราง craft ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะ craft Pickaxe พวกนี้ได้นะครับ ต้อง craft เจ้า Custom Crafter ก่อนนะครับ วิธีการ craft นะครับก็ใช้crafting table นะครับ cobblestone smooth stone นะครับ การ craft ก็เอา crafting table ไว้ตรงกลาง แล้วก็ smooth stone ไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ cobblestone รอบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามา แล้วก็จะได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น pickaxe Tunneler Dream นะครับ แล้วก็มี Diamond Tunneler Dream นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้ก็มีความสามารถเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าของ Diamond นี่จะถึกกว่านะครับ ความสามารถก็คือขุดในลักษณะ3คูณ3แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของ Diamond ก็ความสามารถเหมือนกันนะ ขุดเร็วกว่านะครับนี่ Pillow Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น Pickaxe ที่ใช้เตียงในการ craft ความสามารถของมันก็คือก็คล้ายๆ Silk Touch นั่นแหละครับ ขุดบล็อกอันไหนก็จะได้บล็อกนั้นเลยนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Silk Touch เลยนะ Miner Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น Pickaxe ที่ขุดแบบแนวเส้นตรง1คูณ2นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็จะขุดไปแบบ ลักษณะแบบนี้ครับ เหมาะกับการใช้งานในการหาเพชรนะครับ นี่ ก็มี 2 อันนะครับ ก็เป็นของ Diamond Miner Pickaxe นะครับ ซึ่งของ Diamond นี่ก็จะขุดเร็วกว่านะครับ แล้วก็ไกลไกลกว่านะ นี่ เร็วกว่าไกลกว่าแล้วก็ ทนกว่านะ อันนี้ของธรรมดาก็ ขุดได้แค่เท่าไหร่3นะครับ แต่นี้ขุด ได้5เลยนะ5บล็อก5บล็อก อันนี้3บล็อกนะ ก็ แบบนี้นะครับ Firework Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น Pickaxe ที่เวลาขุดแล้วจะมีพลุออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็สร้าง damage รอบๆนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็ ไม่มีครับแค่สวยงามครับ ขุดไปขุดไปแล้วก็ตาย TNT Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น Pickaxe ที่เวลาเราขุดแล้วจะระเบิดนะครับ แบบนี้ครับ อุ้ยตาย ถ้าจะใช้มันจริงๆ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็ ถ้าไม่อยากให้โดน damage ก็เอาบล็อกมา กั้นไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ขุดครับ ก็จะไม่โดน damage นะครับ นี่เอากั้นไว้แบบนี้นะ แล้วก็ขุดนะ โอเค ซึ่ง pickaxe นี้ก็เหมาะใช้ในการหาแร่ netherite ใน Nether นะครับ Momentum Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น pickaxe ที่ขุดเร็วนะครับ ขุดบล็อกแรกใช่ไหมมันก็ช้านะครับ พอบล็อกต่อไปก็แบบโอ้โหไหลเลยครับนี่ Molten Pickaxe นะครับ ซึ่งเป็น Pickaxe ที่เวลาขุดแล้วมันจะเผาแร่ให้เลยนะครับ ปกติแล้วมันก็ขุดปุ๊บมันก็จะได้แร่ดิบแบบนี้ใช่ไหม แต่นี่ก็มันเผาให้เลยนะ นี่อย่างนี้ แบบนี้นะครับ